ปัจจุบันนี้คนส่วนใหญ่ยอมรับว่าการฝึกสมาธิไม่เพียงเป็นการช่วยผ่อนคลายความเครียดเท่านั้นยังช่วยบำบัดร,รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้อีกด้วยอย่างเช่นช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจได้ช่วยควบคุมอาการปวดทีะของคนที่เป็นโรคไมเกรน ช่วยลดความนโลหิตให้มาอยู่ในระดับที่เป็นปกติได้เชื่อบรทาอวาการปวดเรื้อรังรวมไปถึงสามารถบำบัดรักษาโรคมะเร็งได้อีกด้วยในวงการแพทย์รวมไปถึงนักจิตวิทยาและพ่อค้านักธุรกิจในบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกได้เห็นข้อดีของการฝึกสมาธิ ที่ส่งผลให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้นบุคลากรมีคุณภาพเพิ่มขึ้นความเครียดและการกระทบกระทั่งลดลงการทำงานมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นชีวิตประจำวันก็มีความสุขเพิ่มขึ้นทั้งทั้งที่งานก็นมากเหมือนเดิมแต่ปัญหาลดลงและการดำรงชีวิต รวมไปถึงสมาชิกในครอบครวัวมีความอบอุ่นขึ้นได้รับความผาสุขทั้งที่บ้านและกที่ทำงานทั้งนี้เพราะสมาธิได้มีส่วนช่วยประสานช่องว่างแห่งความสุขให้เชื่อมต่อกันดังนั้นเราจึงควรหันมาใส่ใจในการฝึกสมาธิให้เพิ่มมากขึ้นนะจ๊ะมีวาระแห่งพุทธภาษิต ที่มาในติสเมตตย,ยะสูตรว่าบุคคลพึงเห็นโทษในการปฏิบัติผิดทางควรศึกษาไตรายศิขาเพื่อละความดำริผิดควรศึกษาวิเวกและประพฤติวิเวกอันเป็นกิจของพระอริยเจ้าบุคคลผูม้มีความห่วงใยในการทั้งหลายย่อมข้ามโอกะที่ข้ามได้โดยยาก การปฏิบัติผิดที่พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าได้ทรงเคยผ่านมาแล้วนั้นคือการทรมานร่างกายและการทำตัวให้พัวพันกับเบญจากรรมมาขุณทั้งหลายทั้งสองอย่างนี้ไม่อาจทำให้พ้นทุกข์ได้ท่านยังหันมาปฏิบัติในทางสายกลางดำเนินตามหลักไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา ประพฤติวิเวกหลีเกรนเพื่อเจริญสมาธิภาวนาจนกระทั่งสามารถล่วงพ้นจากโอคะข้ามกิเลสเครื่องร้อยลัดทั้งหลายได้เครื่องร้อยลัดอย่างหนึ่งก็คือกามเป็นปฏิปักษต่อสมาธิพระองค์ทรงปรารบเรื่องนี้เพราะเหตุมาจากกุลบุตรชาวกรุงสาวัตถี ห้าร้อยคนได้ออกบวชในสำนักพระบรมศาสดาแต่เนื่องจากยังเป็นผู้ใหม่อยู่อินทรียังอ่อนจึงมีการ,รวิตกคือความตรึกในเรื่องการ,รพระบรมศาสดาจึงทรงรับสั่งให้พระอานนเทเถระไปบอกให้ภิกษุเหล่านั้นมาประชุมพร้อมกันแล้วมีพระพุทธดำรัสว่า ดูก่อนเิกษูทั้งหลายการได้พวกเธอปล่อยให้กิเลสครอบงำใจเช่นนี้นะ่ะไม่สมควรเลยแม้แต่บัณฑิตในการก่อนยังข่มกิเลสไว้ได้จนได้บรรลุถึงขั้นปัจเจกโพธิญาณครั้นตรัสแตงนี้แล้วจึงทรงสแสดงเรื่องในอดีตว่าในครั้งที่พระตถ,ถาคต สเสวยพระชาติเป็นช่างปั้นหม้อได้ยังชีพด้วยการปั้นหม้อขายเลี้ยงบุตรและภรรยาครั้งนั้นก็ได้มีกรรษัตริย์พระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าในมิราชนมิทิลาราชธานีเช้าวันหนึ่งเมื่อเท้าเธอสเสวยเสร็จแล้วก็เสด็จออกประทับที่ช่องพระกแกลได้ลเห็นเหยื่ยวตัวหนึ่ง บชิ้นเนื้อบินเข้าไปในอากาศขณะนั้นมีหมู่สกุลชาติทั้งกาและนกตะกุมรวมกันแย่งชิ้นเนื้อนั้นไปจากเหยี่ยวเหยี่ยวตัวนั้นถูกรุมจิกตีได้รับความเจ็บปวดพระเจ้าในมิราชทรงเห็นอาการเช่นนี้จึงทรงพระดำริว่ากามคุณทั้งหลายเยเปรียบเหมือนกับชิ้นเนื้อ ยอมนำความทุกข์มาให้แก่ผู้ติดติดข้องอยู่ส่วนตัวเราก็ยังมีบริวารเป็นเครื่องข้องมีเบญจากกามาคุณล้อมรอบแบบล้อมไปด้วยหญิงงามหมื่นหกพันนางควรที่เราจะละกามาคุณเสียแล้วสแสวงหาสุขที่ประเสร,ริฐยิ่งกว่าเมื่อทรงดำริอย่างนี้ก็ทรงพิจารณาไตรลักษณญาณ จะเดิญวิป,ปัสสนาก็ได้สำเร็จปัจเจกโพธิญาณณที่ตรงนั้นเองและพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงตรัสเล่าเรื่องต่อไปว่ายังมีกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าทุมมุขะในกบิลนครอยู่มาวันหนึ่งโลงเสวยพระกายาหารในเวลาเช้าแล้ว ก็เสด็จออกประทับในระหว่างท่ามกลางคุนนางทรงทอดพระเนตรลอดช่องพระกระแลเดลแลเห็นคนเลี้ยงโคเปิดประตูคอกปล่อยให้โคออกไปที่หากินโคตัวผู้เมื่อออกจากคอกแล้วได้พากันวิ่งไปตามนางโคตัวหนึ่งแล้วก็ได้เกิดคุยกันจนไส้ทะลัก แล้วก็ล้มตายลงเมื่อพระเจ้าธม,มุขะได้ทอดพระเนตรเห็นจึงทรงพระดำริว่าแม้แต่เราสัตว์เดรัจฉานก็เกิดทุกข์ใหญ่เราอาศัยกามเป็นเหตุเหมือนกับโคต,ตัวผู้ที่ตายนั้นเป็นตัวอย่างตัวเราก็ควรจะหาอุบายเครื่องละกิเลสการเสียจึงจะเป็นการดีครั้นดำริอย่างนี้เนะ่ย กพิจารณาไตรลักษณญาณเจริญวิปัสนาก็ได้สสำเร็จพระปัจเจกพระพุทธญาณเป็นพระปัจเจกพระพุทธเจ้าในทันทีครั้นยุมาวันหนึ่งเมื่อยามเช้าเวลาเสด็จออกบินบาตพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทรงเสด็จออกจากเงื่มเขานันทมูลกะได้ชำระพระโอษฐ แล้วก็สงสนานพระวรากายในสานโนดักแล้วเสด็จขึ้นประทัดย,ยืนห่มจีวรอ,อยู่บนพื้นมนโนศิลาทรงครองจีวรแล้วก็ถือบาทเหาะไปลงในที่ใกล้หมู่บ้านตำบลหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กับประตูพระนครพาราณสีทรงเสด็จดำเนินเข้าไปบินาบาตภายในราชธานี นายช่างหมอ้อคนที่กล่าวไว้ข้างต้นนั้นเห็นแล้วเกิดศรัทธาจึงถวายพระตาหารด้วยความเคารพเมื่อพระปัจเจกพระเจ้าฉันแล้วนายช่างหมอ้อจึงกล่าวว่าการมำัชาของท่านผุรเสศด,ดูงดงามยิ่งนักอินทรีย์ของท่านก็ผ่องใสผิวพรรณของท่านก็หาที่เปรียบนี้ได้ ท่านผู้มีอินทรีย์สงบสำรวมได้เห็นเหตุประการใดจึงได้พากันออกบรระชาพระบาเจกพุติเจ้าองค์แรกก็ได้ตรัสว่าเราได้เห็นนกการุมกันจิกตีเหย่่ยวตัวหนึ่งซึ่งคาบชิ้นเนื้อบินไปเพระาะอาศัยความทุกข์ที่เกิดจากแย่งชิงชิ้นเนื้อนั้นเป็นเหตุเราจึงได้ออกบรระชา ส่วนพระปเกจกพระจ้ชาอีกองค์ก็ตรัสว่าเราได้เห็นโคผู้ตัวหนึ่งอยู่ในระหว่างฝูงโคที่มีร่างกายกำยำมีกำลังมากได้วิดโคผู้ตัวหนึ่งอถึงแก่ความตายเพราะความรักใคลในนางโคเป็นเหตุว่าเราได้เห็นจึงได้ออกบรรพชาเมื่อช่างมอดได้ฟังประกาศา แห่งพระปัจเจกพุทธเจ้า,จาแล้วก็เกิดความเบื่อนหน่ายในชีวิตการครองเรือนไปหลายวันครั้นอยู่ต่อมาวันหนึ่งเมื่อบริโภคอาหารเช้าแล้วจึงเรียกภรรยายมาแล้วก็เล่าเรื่องให้ฟังว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทัา้งหลายแต่เดิมท่านทรงสมบูรณ์ไปพร้อมในมนุษยสมบัติแต่ท่านในสละ เราจะสมบัติออกบรรพชาส่วนตัวเราเน่เป็นเพียงคนใช้แรงงานหาเลี้ยงชีพด้วยการปั้นหม้อขายเท่านั้นเราไม่ควรจะยินดีด้วยคารวาวิสัยเลยขอเธอจึงเลี้ยงดูบุตรและดูบ้านเรือนเธอตัวเรานี้ก็จะออกบวชเมื่อภรรยาได้ฟังท้ายคำของสามีดังนี้จึงกล่าวว่า ถึงข้าพเจ้าก็เหมือนกันนับแต่นี้ไปก็ไม่ปรารถนาจะอยู่ครองเลือนอีกต่อไปครั้นกล่าวอย่างนี้กับสามีแล้วจึงนิ่งสักครู่แล้วก็กล่าวต่อไปว่าเมื่อท่านไม่อยู่จากนี้ไปก็ไม่มีผู้สั่งสอนข้าพเจ้าอีกเพราะฉะนั้นเมื่อข้าพเจ้าพ้นจากการปกครองของท่านแล้วก็จะต้องอยู่คนเดียว เหมือนกันนางนกซึ่งอยู่เหงาหงอยตามลำพังเมื่อสามีได้ฟังดังนั้นก็ไม่ว่าอย่างไรส่วนภรรยานั้นปรารถนาจะบวชจึงคิดจะลวงสามีชิงบวชเสียก่อนจึงบอกว่าข้าไปเจ้าจะไปทิท่านน้ำขอให้ท่านดูบุตรด้วยว่าแล้วก็ถือเอาหม้อน้ำทําที เป็นว่าจะไปตักน้ำแล้วก็น,นี้ไปบวชอยู่ในสำนักของดาบซาินีฝ่ายสามีก็จำเป็นต้องอยู่เลี้ยงดูบุตรจนกระทั่งบุตรเติบโตพอที่จะเลี้ยงตัวเองได้แล้วจึงได้นำบุตรไปฝากไว้กับหมู่ญาติแล้วก็ออกบวชไปฤษีอยู่ในที่ใกล้ลพระนครพาราณสีทั้งสองได้ตั้งหน้าประพฤติพรหมจรรย์ จนได้ฌานสมาบัติพอหมดอายุไขในภพชาตินั้นก็ไปสู่สุคติภูมิตามกุศลกรรมที่สั่งสมไว้ดีแล้วเห็นไหมจ๊ะว่าการประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติปฏิบัติธรรมนอกจากจะทำให้เราได้รับความสุขที่ยิ่งกว่าความสุขที่เกิดจากเบญจาก,กามคุณทั้งหลายแล้วยังเป็นเหตุให้ได้บรรลุฌานสมาบัติ สาม,มารถรอดพ้นจากทุกขติไปสู่สุคติภูมิและก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุดอีกด้วยดังนั้นการเจริญสมาธิภาวนาจึงเป็นยาวิเศษที่รักษาโรคทั้งทางกายและใจกระทั่งรักษาชีวิตให้รอดพ้นจากทุกภัยในสังสารวัตรนำพาไปสู่อายตนะนิพพาน ดังนั้นควรที่เราทุกคนจะต้องขยันจเจริญสมาธิภาวนากันให้มากเพื่อความสุขสมหวังในชีวิตของพวกเราทุกๆคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความจเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในภารกิจ หน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร้องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้นให้มีสุขภาพพระนามัยแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลกให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัย เข้าถึงพระธรรมก,กายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทิน